นี่ อาหารแซ่บ มากินด้วยกันเด้อ ใครจะกินกับยายก็มาเด้อจ้ะ กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับแซ่บๆ เมื่อกี้ยายใส่สมุดออก เดี๋ยวขอถอดก่อน <coughs> เมื่อกี้ใส่อยู่ ปิดแล้ว <coughs> ค่อยเนี่ยพี่น้อง เรียบร้อย ใครจะกินก็มา แซ่บๆ นำกันจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ กินกะเพราหมูสับผัดแห้งๆ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไข่ปลา 3 เม็ด กดไลค์ด้วย สวัสดี FC ทุกคนจ้ะ ตอนนี้กำลังทานข้าวนะคะ ไข่ดาวเนี่ย ไหม้ไปนิดหนึ่งหรือเปล่า แซ่บ โรยน้ำปลาก่อน อันดับแรก ใครจะกินก็มาเด้อ โอเค มันเตี้ยไปนิดหนึ่ง มันไม่เห็นกับข้าว หนาว สวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ยายด้วยเด้อ กินข้าวกะเพราหมูสับ แซ่บๆอยู่ร้านกาแฟ เดลิส มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ทานข้าวค่ะ กะเพราหมูสับแห้งๆ กินเสร็จจะพาไปธุระ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ ไข่ดาวกรอบๆ สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะ ไม่มีใครกดไลค์เลยกดไข่ปลา 3 เม็ดนะ กดไข่ปลา 3 เม็ดตรงเนี้ย ถ้าไม่กดไข่ปลามันไม่เห็นที่กดไลค์ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้ยายด้วย กดไข่ปลา 3 เม็ด กินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แตงกวาไม่ผ่าน มันแตงกวาไปนี่พี่น้อง มันเค็มก็เลยกินแตง สวัสดีค่ะ เน็ตเป็นหยังคือหมุนติ้วๆ ล่ะพี่น้อง อยู่ดีๆ คือมาแล่นหมุนติ้วๆ อยู่ ปกติมันไม่เคยเป็นนะ โอ้ย ใส่เสื้อมาปิด ข้างในกะสั้น ข้างนอกกะสั้น โซ่พุงได้บัด ใส่เสื้อที่โตเดียวดีนะ มันมีในรถตัวนึง มันสั้นแล้วมันเห็นพุง ข้างนอกกะสั้น ข้างในกะสั้น เห็นพุง พุงนี่แต่ใหญ่ๆ อยู่ <laughs> เปลือกกระเทียมก็ไม่เอาออก เปลือกกระเทียมก็ใหญ่ๆ แข็งๆ ยังใส่มาอีก กินเสร็จก็จะพาเดินสาย สวัสดีทุกคนค่ะ มาทานข้าวกับยายเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีจ้า ใส่พริกหลายคักหลายเนี่ย ยายยิ่งไม่กินเผ็ดด้วย ใส่พริกมาหลายคัก กระเทียมก็ใส่ โอ้ยเนาะ ไม่ยอมแกะเปลือกออก มันแซ่บตรงไหน กระเทียมเปลือกแข็งๆ ถ้ากระเทียมศรีสะเกษเนาะ ใส่ไปเลยทั้งเปลือกอ่อนๆ อันนี้กระเทียมจีนอ่ะ เปลือกแข็งๆ กินไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยายสมรอยู่ที่ไหนเหรอ อยู่ไหนเหรอ เอ้ย ยายเดี๋ยวไปเห็น ยายสมรดูอะไร ดูสวยเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อายุไกลหลายแล้วเด้อ ข่อยอายุ 68 อีก 5 เดือนก็ 69 อีก 5 เดือนก็ 69 เผ็ด เลยเขี่ยพริกออก จะทำกะเพราคลุก ทำกะเพราคลุกก่อน ที่จริงอะเนาะ ให้เขาคลุกมาให้เลยก็ได้ เผ็ด สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะ ใส่เสื้อผิด ข้างในก็สั้น ข้างนอกก็สั้น เห็นแต่พุงง่ายๆ อยู่ ใส่เสื้อผิด นี่เบิ่งแน่พุงข่อย เอฟซี เน็ตมันบ่อันนั้นบ่ ฮะ มันกระตุกมึบๆ อยู่ มันเหมือนกระตุกอะ ชัดไหม ชัดกด 1 ไม่ชัดกด 2 มันเหมือนกระตุก สวัสดีทุกคนจ้ะ ยับไปบ่ได้ มันจะตกโต๊ะ ยับไปอีกตกโต๊ะ ชัดไหม เอฟซี ไม่ชัดกด 1 ไม่ชัดกด 1 ไม่ชัดกด ชัดกด 2 กดมาแน่ <coughs> เผ็ด เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน สิพาไปธุระ เดี๋ยวมันจะค่ำ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิไปแล้วมันสิค่ำ กินข้าวแล้วก็ไปแล้ว มันเผ็ดก็เลยมัวแต่เคี่ยพริกออกอยู่ เคี่ยพริกได้เป็นส่อนๆ เผ็ดมาก ปกติเวลานี้ข้าวเขาไม่เหลือแล้วนะ แต่วันนี้มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ มันก็เลยมีอยู่ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่เหลือแล้ว ถ้าเหลือก็จะมีแต่ผัดไทยหรือว่า สปาเกตตี้อะไรเงี้ย แต่วันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์มันก็เลยมี ปกติถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เวลานี้ไม่มีข้าวหรอก ไม่ได้กิน เพราะว่าเรามาสาย สวัสดีทุกคนค่ะ เมื่อไรเยียปีกอยู่ แต่ไม่ผ่าน แต่ไม่สวย สุดยอดเลย FC น่ารักทุกคนเลย แต่กดไลค์ให้ยายคนเดียว นอกนั้นไม่มีใครกด กดให้แน่ บอกว่ากดให้แน่ บ่มีผู้ใดกด กดให้แน่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว จะพาไปเที่ยวแล้วเด้อ บ่กินแล้ว เซากินละ มันเผ็ด กินน้ำหูน้ำตาไหลนี่ น้ำตาไหลอะ น้ำตาไหลด้วย น้ำมูกไหลด้วย ไม่เอาละ เผ็ด ทรมาน เก็บพริกออกไปซ่อนมันละ บอกเขาแล้วนะว่าไม่เอาเผ็ด เขารู้อยู่นะว่ายายไม่กินเผ็ด เพราะว่ายายมาสั่งทีไรยายก็บอกว่าพริกนิดเดียวอะไรเงี้ย นี่ใส่เป็นซ้อนนี่นะ พริกตำด้วยใช่ไหม มันไม่ใช่พริกซอยนะ ถ้าพริกซอยมันจะไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดพี่น้อง น้ำหูน้ำตาไหล ไปก่อนเด้อ สิไปธุระ เซากินแล้ว ไปธุระก่อน